สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของไอติมนะคะ channel ที่จะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆในการดูแลผิวนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆในการกำจัดสิวเสี้ยนนะคะ เมื่อวานสังเกตว่าตัวเองมีสิวเสี้ยนเยอะมากเลย โดยเฉพาะแถวนี้เนี่ยเนี่ยโหเยอะมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย ทีเนี้ยเราก็ไปค้นเจอวิธีกำจัดสิวเสี้ยนที่แบบง่ายมากเลยนะคะ จากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆใน YouTube ของเราเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ต่อนะคะ วิธีการนั้นก็คือการใช้ยาสีฟันค่ะ ยาสีฟันเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆใช้ยาสีฟันที่สีขาวนะคะ เพราะมันจะมีส่วนผสมของสารเคมีน้อย แล้วก็แปรงค่ะ แปรงสำหรับขัดนะคะ แปรงเนี่ยแนะนำให้ใช้ของเด็กนะคะ มันจะได้กระชับมือขึ้น แล้วก็แนะนำเป็นผิวค่อนข้างนุ่มนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยระคายเคืองมากเกินไปนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามากำจัดสิวเสี้ยนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ บีบยาสีฟันใช้ใส่ปลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็ทา ทาให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้แปรงสีฟันเนี่ยนะคะ ขัดนะคะ ขัดเบาๆนะคะ ตามร่องนี้ค่ะ เนี่ยเนี่ย คือมันอาจจะรู้สึกแบบว่า อ่า เรียกอะไรอ่ะ เคืองเคืองตานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ายาสีฟันมัน มัน มันเรียกอะไรมันซ่าๆเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าคิดว่ามัน มันรู้สึกมันแสบตามากก็ เช็ดออกบ้างนะคะ เช็ด ยาสีฟันเนี่ย เช็ด ยาสีฟันออกให้มันเหลือจางๆนะคะ ขัดให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ชุบน้ำเช็ดออกก่อนล้างนะคะทุกคน โอ้ ได้ผลนะคะเนี่ยเห็นออกมาเป็นจุดๆเลยอะ แสบจมูกนิดนึงนะคะ คือ มันเป็นการ เรียกอะไรอะ กลิ่นของยาสีฟันอะเนาะ มันจะดูแบบซ่าๆ โอเคนะคะ รู้สึกว่าแบบว่า คือสิวเสี้ยนมันหลุดออกมาจริงๆแหละ แต่เพื่อนๆอย่าใช้แบบว่ายาสีฟันเยอะนะคะ เมื่อกี้เรารู้สึกว่าทาไปเยอะ ทาเยอะไปหน่อย โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ มาแชร์วิธีแบบว่ากำจัดสิวเสี้ยนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ต้องการความรวดเร็วนะคะ การใช้ยาสีฟันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเพื่อนๆได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าใช้เยอะเนาะ เพราะว่ามันจะแสบตานิดนึง ก็คลิปนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้ว ถ้าคุณถูกใจคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย